นี่จะมาแชร์ trick การเป็นเจ้าของแบรนด์เรื่องที่น่าปวดหัวที่สุดคนพอจะเดาออกไหมคะว่าเรื่องอะไรสำหรับเราอ่ะคือการหา influ มารีวิวสินค้าของแบรนด์ที่น่าเครียดคืออะไรรู้ไหม content creator เขามีเยอะมากจะไปหาจากไหนที่ตรงกลุ่มเป้าหมายของแบรนด์จนเพื่อนเราอ่ะมันป้ายยา PermLike JJ มาเนี่ยเขาหา influ ให้ตรงกลุ่มสินค้าเพื่อนอยากได้ influ สายไหนยอด follow เท่าไหร่อ่ะบอกเขาได้เจอปัญหาแบบเราอ่ะทักเขาไปได้เลย influ เขาตรงปกเพื่อนๆลองไปตามดูจบการรีวิว
ดึกแล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้าในคืนที่เหน็บหนาวคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร เย็นมือคล้ายๆมันสั่นมองเธอแล้วใจยังหวั่นกอดสักทีได้ไหมแต่ก็ข่มใจไว้ความจริงฉันคงไม่กล้าปล่อยมันผ่านพ้นไป No และช่วงเวลาไม่รู้อะไร ที่มากดดันให้ฉันได้เฉลยในใจไม่กล้าจะเอ่ยให้ฉันได้พูดไปอย่างนั้นว่าฉันนั้นรักเธอก็เปล่ามันเพลอไป